สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทย เกี่ยวกับผลงานของทีมชาติอินโดนีเซีย ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ โดยแอดมินเพจได้โพสต์เอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับถ้วยแชมป์ด้วยนะไทยแลนด์ และขอขอบคุณสำหรับความคิดเห็นที่มีต่อทีมอินโดนีเซีย นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยบางส่วน เกี่ยวกับการปรากฏตัวของทีมอินโดนีเซียในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ โดยคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยส่วนใหญ่ จะกล่าวถึงทีมอินโดนีเซียในเชิงบวก ในทำนองว่าทีมอินโดนีเซียเป็นทีมที่มีผู้เล่นอายุน้อย เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม อนาคตจะเป็นทีมที่น่ากลัว และจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญของทีมไทยในย่านอาเซียน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทย พูดถึงผลงานของทีมชาติอินโดนีเซีย ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ไทยกับเวียดนามก็คล้ายๆกับอินโดนีเซียกับมาเลเซียนั่นแหละ มุมมองท่านต่อมาครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมผมถึงเคารพไทยมากกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมยังจำได้ดีในยุคของอีวานดิมาส ผู้เล่นเยาวชนทุกคนถูกคาดหวังว่าจะได้ครองเอเชีย ก็แค่พิสูจน์ให้เห็น อย่าเพิ่งพูดอะไรมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในขณะที่บางประเทศอย่างเวียดนาม กล่าวว่า อินโดนีเซียไม่คู่ควรที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ควรจะเป็นเวียดนามที่คู่ควรมากกว่า ส่วนในประเทศไทย ทั้งแฟนบอล ผู้เล่น โค้ช และสื่อ ต่างก็ชื่นชมอินโดนีเซีย แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านแถวๆนี้ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ซีเกมควรจะได้เหรียญทองนะ แต่อย่างไรก็ตาม ตามธรรมเนียมแล้ว ทีมที่ได้เป็นแชมป์รายการ AFF Suzuki Cup มักจะได้เหรียญทองซีเกมด้วย มาเลเซียในปี สองพันสิบ และปี สองพันสิบเอ็ด ไทยในปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบเจ็ด เวียดนามปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า คอมเมนต์ท่านมาครับ คนไทยเปรียบเสมือนกับพี่น้องของพวกเรา พวกเขาเป็นแชมป์ แต่พวกเขาไม่เคยหยิ่งผยอง และให้เกียรติพวกเราเสมอ ไม่เหมือนกับประเทศเงียน ถ้าพวกเขาได้เป็นแชมป์ ก็จะทำตัวเหมือนกับว่าพวกเขาได้เป็นแชมป์โลก จนถึงตอนนี้ พวกเขายังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับการเล่นแฟร์เพลย์อยู่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในอดีต มีนักเตะเก่งๆอยู่อย่างมากมาย เพียงแต่ว่าโค้ชเลือกตัวผู้เล่นไม่เหมาะสม มุมมองท่านต่อมาครับ นี่แหละที่ทำให้แฟนบอลอินโดและแฟนบอลไทยให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่หยิ่งผยองเหมือนกับแฟนบอลเพื่อนบ้านและเหงียน ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่เหมือนกับพวกเวียดนามหรอก ที่อดีตโค้ชชอบล้อเลียนเรื่องความอัปลักษณ์ของคนอื่น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นอกจากนี้ กองเชียร์ไทยยังให้เกียรติกับทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นอายุน้อย ซึ่งผ่านการต่อสู้ดิ้นรนมาอย่างมากมาย จนเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ กองเชียร์ไทยรู้สึกเซอร์ไพรส์กับสไตล์การเล่นของชินแทยง ที่สามารถต่อสู้กับทีมไทยในเลกที่สองได้ และเป็นอีกครั้งที่ทีมชาติชุดนี้ ไม่ใช่ตัวเต็งที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และไม่ต้องพูดถึงรอบชิงชนะเลิศเลย ถึงแม้ว่าทีมชุดนี้จะยังคงมีพัฒนาการอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เต็มทีม ยังไม่มีผู้เล่นเพิ่มเติม บรรดากองเชียร์ชาวไทย ต่างก็เป็นกังวลว่า ทีมชุดนี้จะกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยในอนาคต ซึ่งไม่ใช่ทีมม้ามืดอีกต่อไปแล้ว อินโดนีเซียที่กำลังบ้าคลั่ง จะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของชาติอาเซียน และทีมชุดนี้จะคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดี และขอแสดงความนับถือประเทศไทยอีกครั้งสำหรับการเป็นแชมป์ AFF Suzuki Cup ในปีนี้ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึง ทีมชาติอินโดนีเซีย ภายใต้การนำของโค้ชชินแทยง พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุด และอาจจะนำถ้วยแชมป์กลับมาสู่อินโดนีเซียได้เป็นครั้งแรก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันคงจะแตกต่างออกไป ถ้าหากมาเลเซียหรือเวียดนามได้เป็นแชมป์ คงจะขี้โม้โอ้อวดอย่างแน่นอน รู้สึกเคารพนับถือแฟนบอลไทยและนักเตะไทยมากขึ้น แม้ว่านักเตะพวกเขาจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และแฟนบอลก็ภาคภูมิใจที่สามารถนำถ้วยแชมป์กลับประเทศของพวกเขาได้ แต่พวกเขาก็ยังคอยให้คำแนะนำและเป็นกำลังใจให้กับนักเตะและโค้ชของพวกเขา แตกต่างจากเมื่อก่อน ตอนที่มาเลเซียได้เป็นแชมป์เพราะพวกมาเฟีย พวกเขาถึงขั้นดูถูกผู้เล่นของพวกเรา ทั้งๆที่เชื้อชาติของพวกเขาก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ รู้สึกดีที่ชาวเน็ตไทยเป็นมิตร ไม่ทำให้ประเทศเสียชื่อเสียง ผมหวังว่าพวกเราจะทำตามพวกเขา และให้เกียรติผู้อื่นต่อไป รวมถึงประเทศมาเลเซียด้วย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า บางทีหนึ่งในเหตุผลที่ชาวเน็ตไทยชอบอินโดนีเซีย ก็เพราะว่าอินโดนีเซียคือประเทศที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติของพวกเขา เนื่องจากได้มอบถ้วยแชมป์ AFF Suzuki Cup ให้กับทีมชาติของพวกเขาถึง สี่ สมัย จากทั้งหมด หก สมัยที่ทีมชาติไทยคว้ามาได้ มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียควรจะเรียนรู้จากประเทศไทยนะ โดยเริ่มจากกองเชียร์ก่อนเลย ต้องมีความสุภาพและคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่เหมือนกับอินโดนีเซียที่คอยแต่โทษคนอื่น และสิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเกี่ยวกับแฟนๆชาวอินโดนีเซียก็คือ การดูถูกดูหมิ่น แต่ไม่วิพากษ์วิจารณ์ อินโดนีเซียจำเป็นต้องเรียนรู้จากประเทศไทย ผมเคารพประเทศไทย และผมก็ยอมรับว่าประเทศไทยคู่ควรกับแชมป์ AFF Suzuki Cup แล้ว ขอบคุณประเทศไทย พวกคุณคือเพื่อนของพวกเราชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเรามีสถิติร่วมกัน คือการได้หกรางวัล ทีมไทยคว้าแชมป์ได้หกสมัย ส่วนพวกเราคว้ารองแชมป์หกสมัย ในฐานะแฟนฟุตบอล ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ทำไมถึงเข้าชิงหกครั้ง ถึงล้มเหลวทั้งหมดเลย ช่างน่าเศร้า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมกองเชียร์ไทยและกองเชียร์ของอินโดนีเซียถึงมีความสงบสุขและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านแถวๆนี้ มุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านต่อมากล่าวคล้ายๆกันว่า กองเชียร์ของพวกเราและกองเชียร์ของไทยมักจะสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ไม่เหมือนกับพวกเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ บางครั้งผมก็รู้สึกอับอายกับชาวเน็ตของพวกเราบางคนที่ไร้สมอง สมาธิสั้น งี่เง่า และมีทัศนคติที่ย่ำแย่ ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องกับทรัพยากรมนุษย์ของพวกเรา มีคุณภาพต่ำหรือเปล่านะ ขอแสดงความนับถือคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากแฟนบอลไทยสามารถแสดงความคิดเห็นในเชิงบวก เกี่ยวกับทีมชาติอินโดนีเซียได้ พวกเราก็ควรสนับสนุนทีมชาติอินโดนีเซียของพวกเราให้มากขึ้น ต้องใช้เวลาในการพัฒนาให้ดีขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ ข้อดีของนักเตะไทยก็คือ สามารถจ่ายบอลและครองบอลได้ เมื่อถูกผู้เล่นของพวกเราสามคนเข้าเพรสซิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นของพวกเรายังไม่มี ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขนาดว่าแฟนบอลเวียดนามเองก็ยังเชื่อว่า อินโดนีเซียจะได้เหรียญทองซีเกม เพราะว่าในรุ่นปัจจุบัน อินโดนีเซียอยู่เหนือจากทีมชาติอาเซียนอื่นๆ ฉันหวังว่าจะรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่าในรายการ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นในมาเลเซียหรือสิงคโปร์ จะไม่พบกับทีมชาติไทยนะ มันคงจะเป็นฝันร้าย ถ้าหากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และมุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวเอาไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ โดยเขากล่าวว่า มันชัดเจนอยู่แล้วว่า ผู้เล่นไทยมีคลาสเหนือกว่าผู้เล่นของพวกเรา ทั้งคุณภาพ เทคนิค สปีด และวิสัยทัศน์ของนักเตะมีคลาสมาก และการจบสกอร์ก็มีความแม่นยำสูง รวมไปถึงการผสมผสานของโค้ชมาโน่โพกิ้ง ที่มีกลยุทธ์การโจมตีที่หลากหลาย และเกมรับที่แข็งแกร่ง เมื่อดูรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทย เหมือนกับได้ดูฟุตบอลสไตล์ยุโรป อย่างเช่น สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผ่านไปเจ็ดนัด ทีมไทยเสียไปเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้น เวียดนาม ซึ่งเป็นทีมที่ดีกว่าพวกเราในแง่ของประสบการณ์และคุณภาพ พบกับทีมไทยสองครั้ง ยังไม่สามารถยิงประตูทีมไทยได้แม้แต่ประตูเดียว แน่นอนว่า ทีมชาติอินโดนีเซีย ภายใต้การนำของโค้ชชินแทยง เป็นทีมที่ค่อนข้างใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นอายุน้อย จึงทำให้พ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทย แต่ก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่ดี ด้วยทีมที่ค่อนข้างใหม่ และส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นอายุน้อย สามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ โดยกำจัดทีมอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ ซึ่งเป็นทีมชาติชุดใหญ่ ด้วยสกอร์ถล่มทลาย สี่หนึ่ง และ สี่สอง และก็ยังสามารถยันเสมอกับทีมชาติเวียดนามได้ อย่างกับว่าเป็นทีมที่สร้างมากันเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นด้วยผู้เล่นอายุน้อย และมีความสามารถหลายคน ที่ยังคงยึดมั่นในปรัชญาของโค้ชชินแทยง และด้วยจิตวิญญาณนักสู้ของทีมการูด้า พวกเราจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งในอนาคต ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ทีมชาติของพวกเราจะเทียบเคียงกับไทยและเวียดนามได้เป็นอย่างน้อย และหวังว่าจะค่อยๆแซงหน้าพวกเขาไปอย่างช้าๆ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทย เกี่ยวกับผลงานของทีมชาติอินโดนีเซีย ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ